วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมจะอยู่บ้านนะครับผมแล้วก็เคลียร์ต้นไม้พวกนี้นะครับ เอามาสร้างเป็นรั้วให้หมดเนี่ยแหละครับนะสำหรับการตัดต้นไม้นะครับ อันนี้จะเป็น trick ของผมนะครับ เกม Project Zomboid เนี่ยมันจะต่างกับเกมเอาชีวิตรอดเกมอื่นนะครับ ที่มันจะเป็นมุมมองแบบรอบทิศรอบทางใช่ไหมครับ หรือว่าสามารถปรับมุมได้นะครับ อย่างใน Don't Starve เนี่ยเห็นว่ามันกดปุ่ม Q หรือกดปุ่ม E นี่แหละครับ มันจะหมุนรอบตัวเลยใช่ไหมครับ แต่ใน Project Zomboid นะครับเราทำอย่างนั้นไม่ได้ก็คือมันจะโดนจำกัดด้วยมุมมองแบบนี้เลยครับ ดังนั้นการตัดต้นไม้ที่ดีที่สุดเราควรที่จะมาในมุมด้านล่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดไล่ขึ้นบนแบบนี้ครับ เพราะว่าเราจะได้มองเห็นตัวลำต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะตัดตั้งแต่จากบนลงมาด้านล่างนะครับ ตัวหญ้าหรือตัวต้นไม้ข้างบนมันจะบังครับทำให้เราอ่ะเล็งตัดไม่โดนครับผม ถ้าหากว่าเป็นป่าหนาแบบนี้นะครับเนี่ยพอผมมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าต้นไม้ด้านหน้าผมเนี่ยตรงเมาส์เนี่ยจะบังทำให้ผมไม่เห็นทิศทางนะครับในการตีให้โดนนะครับผมนะ มันเป็นมุมมองของผู้เล่นนะครับผมที่ตัวเกมมันออกแบบมาครับผม ทีนี้นะครับพอเราขึ้นเหนื่อยอย่างนี้นะครับให้มานั่งพักเลยครับ จะเป็นการถนอมการใช้ขวานไปในตัวครับ เวลาที่เราตีตอนที่เราเหนื่อยแบบนี้นะครับ ขวานเนี่ยจะต้องตีหกครั้งครับ เช่นตีสามครั้งนะครับ ขวานเนี่ยเลือดของขวานจะลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตีสามครั้งอะลดหกใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วเรายังดันทุลังตีนะครับ จะกลายเป็นว่าเราจะต้องเสียไปอีก หก หน่วยครับผม ก็คือเป็น สอง เท่านั่นเองครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ Ridiculous Try นะครับ อันนี้เนี่ยจะทำให้แรงในการตีของเราเนี่ยลดลงเหมือนกันครับผม เวลาเราตีซอมบี้เนี่ยจะตีได้เบานะครับ แต่ถ้าตีต้นไม้หรือว่าออกแรงผลักอะไรพวกนี้นะครับ จะยังเหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่ต่างคือเหมือนกับว่าหลอด stamina ของเรามันจะสั้นลงครับ จากเดิมที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ หลอด stamina ของเราอ่ะจะอยู่ที่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงเรามานั่งพักนะครับ มันก็จะเหนื่อยเร็วขึ้นนั่นเองครับผมนะ แล้วก็ระวังการเหวี่ยงขวานไม่โดนด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับนะ เพราะว่าร่างกายเราจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเหวี่ยงแล้วแบบว่าวืดก็คือวืดนะครับผมไม่นับนะครับ ไม่ใช่นะ เราจะเหนื่อยเพราะ stamina มันน้อยด้วยครับตอนนี้ผมก็ตัดเป็นแนวถนนเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตอนนี้น้ำดื่มผมหมดแล้วครับ ไม่มีทางเลือกผมต้องทำแคมป์ไฟครับ แคมป์ไฟเนี่ยผมไม่อยากทำเพราะว่ามันสามารถลามไปไหม้เฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้นะครับนะ แล้วก็บางทีอ่ะผมเผลอไปเดินเหยียบอย่างนี้ครับผมผมก็ตัวติดไฟได้เหมือนกันนะครับนะ มันอันตรายครับผม ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากจะ craft หรอกครับ ที่แม่น้ำเนี่ยข้อดีคือเราสามารถล้างตัวได้เลยนะครับนะ แต่ว่าน้ำตรงนี้ดื่มไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับถึงจะมีคำสั่ง drink ขึ้นมาก็ตามนะครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำที่มันไม่สะอาดนะครับ จะต้องเอามาให้ความร้อนก่อนครับ แคมป์ไฟนะครับ คือเราจะต้องมีท่อนซุงแบบนี้ก่อนนะครับ มาที่ตัวรูป อ่า crafting เลยครับ ไปที่ survival list นี่ครับผม แคมป์ไฟ material คลิกขวาแล้วก็ build a fire ครับ ทีนี้เราต้องการเชื้อเพลิงครับ เราใช้เชื้อเพลิงเนี่ย เป็นพวกเศษไม้แบบนี้ได้ครับ ทีนี้นะครับพอเรามีพวกเศษไม้พวกนี้นะครับ เศษไม้นี้นะครับสามารถ add a fire กับ light a fire ได้นะครับ สมัยก่อนนะครับ เศษไม้แบบนี้นะครับไม่สามารถ light a fire ได้นะครับ มันต้องต้อง add a fire เท่านั้นอย่างเดียวครับผม ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็สมัยก่อนนะครับ เวลา add นะครับ add ได้ทีละอันครับ ตอนนี้เขามีคำสั่ง add แบบ all มาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ แต่ตัวเกมก็จะใช้เวลาในการค่อยๆ add อยู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนะ จริงๆ พี่โยนลงไปก็ได้นะครับนะ พี่ไม่ต้องมาใส่ทีละอันทีละอันหรอกครับ กิ่งไม้แห้งแบบนี้นะครับ twig อ่าแล้วก็ lighter หรือว่าไม้ขีดไฟครับ จุดเลยครับ พรึบ ทีนี้มันก็จะเป็นพื้นที่บริเวณส่องสว่างขึ้นมานะครับ แล้วอุณหภูมิในตัวเราจะอุ่นขึ้นนะครับนะ น้ำสกปรกพอให้ความร้อนไปเรื่อยๆนะครับผมหัวกะโหลกตรงนี้จะค่อยๆหายไปครับ จนกลายเป็นน้ำที่สามารถดื่มได้ครับผม นี่ครับตอนนี้กลายเป็นน้ำที่สามารถดื่มได้แล้วครับ เอามาเลยครับ น้ำที่เราเอาไปต้มมานะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่ง pour into pour into หรือก็คือเทใส่อะไรนะครับ เราก็เทใส่นี่เลยครับ ขวดน้ำนะครับ เป็นน้ำสะอาดเก็บไว้ดื่มในอนาคตได้ครับผม เดี๋ยวผมเอาน้ำตักมาเพิ่มก่อน แล้วก็จะมาอุ่นเพิ่มนะครับ เก็บเอาไว้ นี่แหละครับ การมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆมันก็สบายอย่างนี้แหละครับนะ ทีเนี้ยอันนี้เป็นของใหม่นะครับ คือ Campfire Info ปกติแล้วครับ เราจุดไฟไปแล้วครับ เราเดาไม่ได้ครับ เผาอยู่จนถึงเมื่อไหร่ครับ แต่ตอนนี้เราสามารถกะเวลาได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีฟีเจอร์ตัวนี้ครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรครับ <laughs> เมื่อก่อนนะคือผมต้องมานั่งกะเอานะครับว่าอ่าท่อนซุงเนี่ยพอไปเผาในเตาบาร์บีคิวมันอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมง แปลว่ามันอยู่ในแคมป์ไฟก็ประมาณสี่ชั่วโมง แบบนี้ครับผมผมก็ต้องใช้วิธีนั้นอะในการกะเอาอะครับครับ เดี๋ยวผมจะดับไฟนะครับคุณผู้ชมครับ มาที่แล้วก็ put out ไฟครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ไฟดับไปแล้วครับ เดี๋ยวผมคลิกขวาดูนะครับ นี่ครับผมยังมีฟืนอยู่ข้างในครับผมไม่ใช่ว่าเราดับแล้วฟืนหายหมดนะครับนะ เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ คือสมมุติว่าผมเอาท่อนซุงอ่ะยัดลงไปประมาณสักสี่ห้าท่อนนะครับผมมันเผาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ ผมต้องการที่จะออกไปข้างนอกครับ กลายเป็นว่าผมจะต้องจุดมันทิ้งไว้ครับผมแล้วผมจะต้องจับเวลาครับผมว่าผมจะต้องกลับมาตอนหกโมงเย็นหรือประมาณสองทุ่มถ้าเกิดว่ากลับมาช้ากว่านี้นะครับ ฟืนอาจจะมอดไปแล้วนะครับ แล้วผมจะต้องมาใช้ lighter กับไม้ขีดไฟจุดใหม่ครั้งหนึ่งครับ มันเปลือง ก็ก็ถือว่าดีครับผมที่มีการทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผมนะ วิธีการขนท่อนซุงนะครับ ท่อนซุงท่อนนะครับหนักประมาณ เก้ากิโลต่อท่อนนะครับคุณผู้ชมครับมันหนักมากนะ วิธีการนะครับก็คือ equip in primary แล้วก็ equip in secondary ครับ เราจะถือท่อนซุงนะครับผมไว้ที่ไหล่ซ้ายแล้วก็ไว้ที่ไหล่ขวาครับ โอ้โหทำได้ไงครับพี่ แล้วก็เอาอีก สองท่อนนะครับผมเก็บไว้ในตัวนะครับสำหรับตัวละครผมเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี strength level เก้า เขาก็เลยสามารถแบกของได้มากกว่าตัวละครทั่วๆไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำหนักของตัวละครเนี่ยมันมากประมาณ สอง เท่าของเรานะครับ เลือดของเราเนี่ยจะลดแรงมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงแบบ extreme heavy load แบบนี้นะครับ เลือดก็ลดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ดูน้ำหนักของคุณผู้ชมเองเลยครับ อย่างเช่น ตัวละครที่คุณผู้ชมเล่นนะครับ มันแบกน้ำหนักได้เพียง สิบสอง กิโลนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่ควรที่จะเอาแบกของเกิน ยี่สิบ กิโลอย่างนี้นะครับ อ่า ก็เป็น trick ในการเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราแบกของเกิน สามสิบ กิโลนะครับ มันจะทำให้เลือดของเราตรงนี้ครับผมเนี่ยจะลดเร็วมากๆนะครับ จนอาจจะเสียชีวิตได้จากการโดนของหนักๆทับตัวไว้นะครับนะ นี่นะครับการนั่งพักเนี่ยก็จะฟื้นฟูเลือดของเราได้เหมือนกันนะครับนะ แต่จะน้อยกว่าการที่เราเข้าไปนอนครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปนอนแล้วกัน แต่ว่าผมจะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะครับ ก็คือว่านอน สอง ชั่วโมงเพื่อให้เลือดมันฟื้นตัวเอง แล้วเราค่อยตื่นมาทำงานกันต่อครับ ไปที่นาฬิกาปลุกนะครับ หรือนาฬิกาข้อมือของคุณผู้ชม คลิกขวาแล้วก็ใช้คำสั่ง set alarm ครับ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงใช่ไหมครับ โอเคครับผม แล้วก็ปลุกครับ เข้าไปนอน นี่ครับผม ผ่านไปชั่วโมงเดียวครับผมตัวละครเราก็ตื่นขึ้นมาตามนาฬิกาปลุกครับ แล้วก็ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ อย่าลืมปิดนาฬิกาด้วยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ stop alarm ครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าตัว set alarm เนี่ยเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับนะ แต่ว่าข้อเสียคือตัวละครเราจะไม่ได้นอนหลับอย่างสบายแบบเพียงพอนะครับนะ ก็ระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยครับนะ แล้วเราอ่ะใช้งานตัวละครจนกระทั่งเลือดมันลดเหลือแบบน้อยแบบต่ำๆเลยได้ไหมครับ ไม่แนะนำครับคุณผู้ชมครับ เผื่อบางทีซอมบี้มาหาเราเวลาเรากำลังสร้างบ้านด้วยครับ อย่างเรากำลังแบกซุงอยู่อย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับ ซอมบี้มาสัก สองสาม ตัวเนี่ยผมว่างานหยาบแล้วนะครับ เราวิ่งหนีซอมบี้ไม่ไหวด้วยเพราะตัวเราหนักครับ เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูตอนที่ผมแบกซุงไว้ในสี่ท่อนไว้ในตัวนะครับนะ อันนี้คือผมกดวิ่งแล้วนะครับ นี่คือความเร็วในการวิ่งตอนที่ผมมีซุงอยู่ในตัวสี่ท่อนนะครับนะ เราจะวิ่งช้ามากครับคุณผู้ชมครับ เราหนีซอมบี้ไม่ทันแน่ๆ เราอาจจะต้องสู้หรืออาจจะต้องทิ้งซุงก่อนนะครับทำให้มันเกิดสถานการณ์ฉุกละหุกหลายๆอย่างครับผม ดังนั้นอ่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รักษาชีวิตของตัวของคุณผู้ชมเองนะครับ ขึ้นรูปกระดูกขึ้นมานะครับ ก็คือให้หยุดทำงานแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับนะ ก็คือ safety first นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมปิดฝั่งนี้สนิทแล้วครับ มั่นใจได้เลยว่าซอมบี้มาไม่ได้แน่ๆครับ เดี๋ยวผมนอนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เรามาทำกำแพงฝ่ายฝั่งซ้ายตรงนี้ให้เสร็จนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาทุกๆวันนะครับ สำหรับ episode ต่อไปเนี่ยผมขอวางแผนเอาไว้ก่อนเลยครับว่าเดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปที่โรงงานของเมือง Riverside ครับ ที่นั่นน่ะจะมีลังเก็บของแล้วมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายครับผมแต่ฝูงซอมบี้น่าจะมีฝูงใหญ่รออยู่ครับนั่นคือข่าวร้าย แต่ข่าวดีคือมันยังเป็นพื้นที่ที่เรายังไม่เคยไปครับ ดังนั้นซอมบี้อาจจะมีจำนวนที่น้อยกว่าตรงที่อยู่ในบริเวณเมือง riverside นั่นเองครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ